ฟัง Dev โม้ สิบสี่จุดเจ็ด เริ่มจากมุนโดที่โดน nerf เพราะว่ากล้ามใหญ่เกินไป แลกกับการ buff ตัวที่อ่อนที่สุดใน comp อย่างไซล่าที่เป็นตัวนี้เพราะเวลาเราขึ้นหกทิกชี่เนี่ยไอเทมจากไซล่าจะชอบไหลไปอยู่ที่แบรนด์หมดเลย buff ซะหน่อย ส่วนวายเขาเก่งตั้งแต่ต้นเกมยัน late เลย nerf หมัดฮุกล่างหนึ่งกับ สอง ดาวซิวาน่าโดยจะเผาตัวเองได้เร็วกว่าเผาศัตรูซะอีกเลย buff อัตราพลังชีวิตที่ได้รับจาก skill ให้สมฐานะแท้งหลักของเหล่าทิกชี่ไม่ใช่ในโตเหรอวะแล้วก็เกรฟกับการเปลี่ยนกระสุน ห้า นัดให้นับเป็นการโจมตีเพียงครั้งเดียวแก้ปัญหาไอเทมโบราณสุดโกงพร้อม nerf นิดหน่อยด้วยความหมั่นไส้ต่อด้วยการ nerf damage แอนนี่กับกระสุนของสมิลาเพื่อให้ตัว damage อื่นๆได้มีบทบาทใน comp Fast เก้า เอ เอ็ม พี มากขึ้น เพราะว่าพอ damage มันพอแล้วคนก็หันไปใส่แซกกันหมด และไม่รู้ว่าเป็นวันเยลลี่ถล่มโลกหรือยังไงแซกดันโหดทั้งด้าน damage แล้วก็ tank เลย nerf พลังเวทต่อบ๊อบลงครึ่งนึงแต่เพิ่ม scale เอ พี ของ skill เพื่อยังมีคนอยากเอามันไปเด้ง ส่วนปรับเล็กๆเนี่ยเล็กจริงครับ ดูดีฟอร์จูนกับเวนตีแรงขึ้นทั้ง สาม หน่วย แล้วก็ buff Syndicate เจ็ด มา เพราะอยากให้ฟอร์จูนเนี่ย solo carry ได้เหมือนที่กดติดตามช่องผม ด้านไซเฟอร์ดันโดน nerf เพราะผลงานใน pro play ดีเกินไปแถมนี่เป็น patch แข่ง World ซะด้วยไม่โดนก็คงไม่ได้ Exotech ส่วนชีวะทำงานได้ดีกว่าส่วนจักรกลผลอะไรของเขา เอาเป็นว่าโบนัสพลังชีวิตเนี่ยดีเกินไป ทั้งที่เป็น comp ไอเทมเลยลดซะหน่อยแต่ง้อด้วยการ buff โฮโลโบให้นิดนึง ปิดท้ายด้วยหก Vanguard ที่เคย buff โลจาก สี่สิบ เป็น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ทุกวันนี้ดันอึดเกินไปยืนกล้ามใหญ่กันเป็นแถวเลยลดโลลงอีก สามเปอร์เซ็นต์